เรารู้จักกับพี่บัวขาวได้ยังไง
เรื่องหัวใจบัวขาวไหม
อ๋อรู้จักกับพี่บัวขาวก็ตอนมีอยู่ช่วงหนึ่งมีจังหวะหนึ่งที่พี่พี่พี่บัวขาวก็มีปัญหาในชีวิตเหมือนกันเราก็เหมือนกับพี่บัวขาวจะหันไปชก เอ็ม เอ็ม เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้จักกับพี่ที่ยิม เอ็ม เอ็ม เอ ก็เลยแบบเออได้รู้จักได้สนิทกันในช่วงนั้น
ตกลงแล้วได้คุยกันเหมือนแฟนไหมคะ หรือว่าคบกันไหม
ไม่ได้คุยกันเหมือนแฟนค่ะ
อืมแต่
เขาก็ไม่ได้จีบ เขามีทีท่าไหม
เขา อะไรนะคะ
เขามีทีท่าหยอดหยอดจีบจีบเราไหม
คือตรงเนี้ยหนูก็ไม่ไม่อยากพูดอะไรถึงตรงนั้นนะคะก็ตามแบบที่เขาบอกเลยอะค่ะ
เรียกว่าเคยคบกันไหมคะ
อืมเรียกมาเคยคบกันหนูไม่เคยคบกับเขาค่ะ
อยากฟังทางน้ำน้ำเพชรเล่าบ้างไงอะไรเงี้ยจะได้แบบฟังสองฝ่ายอะไรอย่างงี้
คือตรงเนี้ยหนู หนูว่ามันก็พูดลำบากนะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยเพราะว่าทางทางพี่บัวขาวเขาจะเสียหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เอาเป็นว่าตามแบบที่เขาพูดแล้วกันเนาะ
ตอนที่เราคุยกันเรารู้สึกดีกับพี่บัวขาวไหมครับตอนที่คุย
ก็รู้สึกดีค่ะก็ขอบคุณในวันวันนั้นที่แบบหนู แบบเป็นประสบปัญหาเราไม่สบายใจกับรูปรูปนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเราแล้วก็ ตรงเนี้ยค่ะหนูก็รู้สึกดีค่ะ
แสดงว่าเราก็ปลื้มเขาอยู่เหมือนกัน
ปลื้มค่ะถ้าไม่ปลื้มหนูจะไปเรียนกับเขาเหรอคะ
แต่มีมีคนเขาไปถามผู้จัดการของพี่บัวขาวเขาบอกว่ายังไงก็แค่พี่น้องแต่ว่าไม่ตกใจที่มีข่าวกับนางงาม
อ๋อก็หนูหนูก็ขอขอบคุณค่ะขอบคุณที่ครั้งหนึ่งให้หนูได้เป็นข่าวกับนักมวยระดับโลกนะคะก็ตรงนี้หนูก็ประทับใจค่ะประทับใจมาก
พี่บัวขาวสเปคไหมคะ
สเปคไหมเหรอคะอ่า เรียกว่าสเปครูปร่างภายนอกไม่ขอพูดถึงดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะคือคบกันเนี่ยก็อยู่ที่จิตใจมากกว่านะคะ
น้ำเพชรคะตอนนี้หลังจากมีข่าวมันก็มีข่าว โจมตีเราขึ้นมาประมาณว่าแบบเวลาใครจะคุยกับเราเนี่ยจะต้องมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาตอนนี้เราแบบรู้สึกนอยบ้างไหมคะ
รู้สึกน้อยค่ะรู้สึกอ่าตรงเนี้ยค่ะอ่า เอาเริ่มเริ่มไปตั้งแต่เรื่องเรื่องเหตุเหตุการณ์ที่เกิดมานะดีกว่านะคะในเมื่อหนูเป็นข่าวพี่บัวขาวถูกไหมคะแล้ว วันนั้นน่ะวันที่ เราเราคุยกันดีๆอ่ะคุยเล่นๆโทรได้โทรหากันได้แต่พอเวลาวันที่หนูมีปัญหาอย่างเงี้ย คือมีปัญหากับเขาดีกว่าทำไมถึงไม่โทรคุยกันทำไมแบบโทรคุยกันไม่ได้แล้วการกระทำของ เพจบัญชาเมฆเองก็ได้ ระดมแฟนคลับของพี่บัวขาวมาลุมด่าหนูแล้วมาลุมว่าหนูจะไปหลอกพี่บัวขาวหรือเปล่าหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคิดว่าการกระทำแบบนี้เหรอคะหนูอยากย้อนถามกลับว่าเป็นการกระทำของสุภาพบุรุษหรือเปล่า ตรงเนี้ยค่ะทำไมแบบไม่ออกมาคุยกันหรือช่วยกันแก้ปัญหาทำไมถึงแบบคะ
เขาว่าเราเกาะ เขาว่าเราเกาะเขาดังอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูคิดว่าตรงหนูอะค่ะจากหลังจากที่หนูเป็นเป็นข่าวในรอบแรกไปเนี่ยหนูก็คิดว่าหนูไม่มีใครอยากกลับไปเฉาอีกอะค่ะเพราะว่า ตรงนี้มันมันจะกระทบกระเทือนจิตใจเนาะแต่ว่าถามว่าเกาะเขาดังไหมเวลาที่ไปไหนด้วยกันดีกว่าเวลาไปกินข้าวดูหนังกันอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูให้ปาปารัสซี่ไปไปถ่ายแล้วเป็นข่าวตอนนั้นดังกว่าไหมคะ
เออ
ดีกว่าให้มาเป็นข่าวที่แบบหนูเสียเองแบบนี้เนาะ
แต่เรามีไปเคยไปกินข้าวดูหนังกับพี่
ก็เคยค่ะ
อ่
แล้ว
ไปดูหนังตอน
า
เขาบอกว่าซื้อทองให้
ที่ต่อสอง ที่ไปซื้อทอง
อ่า
ซื้อของซื้ออะไรให้ด้วยเยอะ
ที่ที่ห้างห้างหนึ่ง
ซื้อท องให้เหรอคะคือประเด็นน่ะไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่ทองประเด็นคืออยู่ที่พระค่ะเพราะว่าในช่วงนั้นน่ะต้องขอขอบคุณพี่บัวขาวจริงๆที่ได้ให้กำลังใจแล้วก็ของขวัญวันเกิดหนูในในวันนั้นน่ะก็จะมีอะไรที่ดีไปกว่าพระคงจะไม่ได้ค่ะเพราะว่าคือเขาพี่เขาก็ให้อยากจะสื่อความหมายประมาณว่าเอาเป็นห่วงอยากให้พระคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไหนก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
เป็นเส้นนี้ที่ใส่มาหรือเปล่าคะ
เอ่อก็ก็ใส่ตลอดค่ะไม่ค่อยถอดไม่เคยถอดค่ะ
เส้นนี้
คือเส้นนี้เลยใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ฝ่ายนู้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อให้เรา
ผู้จัดการเขาบอกว่า
ฝ่ายนั้นบอกไม่ได้ซื้อให้ผู้จัดการบอกดิคะไม่ใช่พี่บัวขาวบอก
ใช่ผู้จัดการ
ใช่
ผู้จัดการบอกบอกว่าไม่ได้ซื้อให้
อ๋อก็อันนั้นผู้จัดการพี่บัวขาวพูดค่ะแต่พี่บัวขาวไม่ได้พูดไม่ใช่เหรอ
แสดงว่าสร้อยเส้นนี้เขาซื้อให้เราจริง
แสดงว่ายืนยันว่าพี่บัวขาวเป็นคนซื้อสร้อยให้เรา
เอ่อวันที่ให้ก็ก็อยู่กับน้องคนนึงค่ะที่ที่เป็นพยานว่าเขาเอามาใส่มือให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าสุภาพบุรุษเนี่ยเขาจะต้องให้ไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ ให้แฟนคลับมาลุมด่าเราอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าตรงเนี้ยค่ะหนูก็ไม่หนูก็พูดชัดแล้วนะคะเคลียร์ชัดว่าไม่ได้เป็นอะไรกับพี่บัวขาวไม่ได้เป็นแฟนกันไม่มีสัมพันธ์สวัสดิ์แล้วก็ฟัดเช้าฟัดเย็นกันแต่อย่างใดค่ะแต่ตรงเนี้ยคือหนูเป็นคนเสียหายวันนี้นะคะต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนหนูก็อยากมาทวงศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคืนค่ะ
น้ำเพชรคะการที่คนเขามอง
โกรธโกรธบัวขาวไหมคะถามหน่อยสิรู้สึกโกรธบัวขาวไหมเอ่ย
คือถามว่าโกรธไหมเหรอคะ หนูไม่ได้โกรธค่ะเพราะว่าหนูรู้ตัวเองว่าหนูคงโกรธใครไม่ได้หนูหนูรู้ตัวหนูหนูรู้ตัวหนูเองแต่ถามว่าหนูเสียความรู้สึกไหม หนูขอบคุณค่ะขอบคุณที่เหตุการณ์นี้สอนให้หนูเรียนรู้คนสอนให้หนู รู้อะว่า คนที่เราคิดว่าดีสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดเนี่ยค่ะ
ๆแสดงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ไม่โอเคละกับ
ไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อไม่ได้คุยกันหลังจากที่อ่ามี ยอมรับว่าคุยก่อนที่ก่อนที่จะเป็นข่าวเนี้ยค่ะก็คุยแล้วพอเป็นข่าวพี่เขาเป็นคนส่งข่าวมาให้เราดูเองซึ่งแบบข่าวนั้นหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้น
และหลังจากนั้นไม่ได้คุยเลย
ก็หลังจากนั้นหลังที่จากที่เพจบัญชาเมฆโพสต์รูปหนูแบบนั่ง ถอยห่างอยู่อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นรูปที่แบบมันเป็นแผลเป็นของหนูเนาะแต่ว่าหนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนั้นอ่ะคนที่เคยให้กำลังใจเราอย่างเช่นอ่ะพี่พี่ยี ผู้จัดการคนนั้นแล้วก็พี่บัวขาวเองเนี่ยก็ มาให้กำลังใจเราแต่กลับเอารูปนั้นมาทำร้ายเราซะเองเนี้ยค่ะหนูก็คิดว่าณตรงเนี้ยค่ะคงแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูจะพูดอะไร
พอเราเสียความรู้สึกอย่างนี้เราจะคืนเขาไปเลยไหมคะไหนๆก็เสียความรู้สึกไปละ
คือถามว่าสร้อยเนี่ยตอนที่ให้มาไม่ได้พระแล้วกันพระตอนที่ให้มาคือให้ด้วยความรู้สึกดีๆหนูก็ขอเก็บความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขาไว้ตรงนี้ค่ะแต่ณตรงนี้ก็คงไม่ได้คืนค่ะ
เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเขามีมาทวงคืนไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ทวงค่ะ
เข้าหน้ากันติดไหมคะตอนนี้
อะไรนะคะ
ถ้าเจอกันอะไรเงี้ย
ถ้า เจอกันเข้าหน้ากันติดไหมอะคะ
หนูหนูยังหนูยังหนูยังชื่นชมเขาเหมือนเดิมชื่นชมด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีและความดีงามที่พวกพี่ๆเขาทำเหมือนเดิมค่ะเจอหน้ากันก็คงทักกันปกติค่ะ
อยากทราบว่ามันมีเรื่องอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าคะที่ทำให้แบบว่าเกิดเออบาดหมางกันได้
บาดหมางกันแล้ว
หนูก็ไม่ได้หมาดหมางกับพี่เขานะคะ คือ
ถ้าเจอตัวตัวตัวอย่างเงี้ยจะเข้าไปถามว่าเอ้ยทำไมก่อนหน้านี้เคย
ถ้า เจอคงไม่ถามแล้วค่ะเพราะว่าการกระทำที่ที่เขาทำมาค่อนข้างแรงมากตรงนี้ก็คือถ้าเจอกันก็คือพี่จะรับผิดชอบยังไงมากกว่าค่ะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะหนูเสียหายมากเพราะว่าหนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆเนี่ย อ่าเป็นข่าวมาหนูก็แค่ยอมรับว่าหนูรู้จักกันจริงแต่เรื่องความสัมพันธ์หนูไม่ขอพูดถึงไปถามพี่เขาเองแล้วกลับกลายเป็นว่าหนูผิดหนูไปหลอกเขาเกาะพี่เขาดังระวังบัวขาวหมดตัวแล้วเห็นหนูเป็นอีปิงหนูเป็นอีโบลาเหรอคะที่แบบว่าต้องรังเกียจหนูขนาดนั้น
มีตามไปถึงที่ค่ายไหมคะไปคุยกันแบบตัวๆเลยอะไรอย่างงี้
ไปเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะเราเป็นผู้หญิงเราคงไม่ไปนะคะคือวันนี้ก็ออกมาขอทวงศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงคืนเลยค่ะ
เห็นได้ข่าวว่ามีการโทรไปหากันแล้วฝ่ายนู้นไม่รับหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
โทรค่ะยอมรับว่าโทรแต่ว่าโทรไปเนี่ยโทรไปหาผู้ ผู้จัดการคนนั้นนะคะก็ปรากฏว่าก็โทรก็ตอนแรกคือโพสต์มาเราก็เห็นว่าเป็นคนที่สนิทเชื่อใจกันอะไรเงี้ยคือเคยให้กำลังใจกันไม่ว่าคือหนูไปซ้อมมวยที่นั่นก็นานแล้วนะคะ ก็กลายกับการว่าก็อย่างที่รู้ๆกันค่ะเพจเพจบัญชาเมฆก็จะเป็นผู้จัดการคนนั้นเป็นคนดูแลอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะโพสต์รูปนั้นไปหนูก็โทรไปถามเขาก็ไม่รับหนูก็ไลน์ไปถามว่าพี่คะตกลงเนี่ยทำร้ายหนูอย่างนี้ทำไมคะอะไรเงี้ยทำไมต้องไปปลุกระดมอย่างข้อความที่บอกว่า จะปกป้องพี่บัวขาวจะให้พี่บัวขาวโดดเดี่ยวเหรอครับดูผู้หญิงคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยอ้าวตายแล้วถ้าเราเป็นลูกศิษย์ของค่ายบัญชาเมฆ คุณครูทำกับลูกศิษย์แบบนี้เหรอคะ
อย่างนี้ยังจะเหลือ
เห็นเขาบอกว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าแบบบีบคั้นน้ำตามาแต่ไกลรู้สึกกับคำนี้ยังไง
หนูบีบตรงไหน
อืมหลายครั้งที่แบบว่าพอ รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดว่าผู้หญิงนะคะหนูขอสัมภาษณ์อย่างแรงๆเลยนะคะตรงนี้ว่าผู้หญิงเราไม่ได้ตอแหลทุกคนหรอกค่ะผู้หญิงเราคงแบบ อันนี้หนูก็ คือถามว่าน้อยใจตัวเองไหมน้อยใจแต่ว่าผู้หญิงเราไม่สามารถร้องไห้หรือเสียน้ำตาให้กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องได้ค่ะ
หลังจากนี้จะรู้สึกยังไง ถ้ายังมีคนมองว่าไม่เชื่อเราคิดว่าเรายังสร้างกระแส
หนูไม่ได้บอกให้ทุกคนมาเชื่อหนูแต่ตรงนี้ค่ะหนูอยากขอความเห็นใจเห็นใจขอความเห็นใจจริงๆเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหนูเป็นคนเริ่ม และหนูเองก็อยากจบซึ่ง ออกมาพูดทุกครั้งหนูก็พูดในเรื่องจริงเรื่องจริงต่อให้หนูพูดวันนี้อีกสิบปีหนูก็ยังเหมือนเดิมหนูก็ยังพูดเหมือนเดิมยืนยันว่าพี่ภูเขาให้พระเป็นของขวัญวันเกิดเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็ยืนยันด้วยยืนยันไหมว่าไม่เคยคบหาอะไรกับพี่บัวขาว
ไม่เคยคบค่ะ
แต่มีคนเห็นรูปไปเหมือนไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมหรือยังไงเอ่ย
ไปเที่ยวด้วยกันไปไหนคะ
ไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อของซื้อของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีถ้าไปช้อปปิ้งไม่เคยมีค่ะ
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าถ้าเคยไปเที่ยวก็คือมีแค่ไปไหว้พระด้วยกันแค่หนเดียวใช่ค่ะ
ไปไหว้พระ
อยากให้จบในเรื่องนี้
อยากให้จบค่ะ ก็ อยากจะฝากถึงพี่บัวขาวว่า ต่อไปนี้ชีวิตน้ำเพชรก็จะไม่มีคำว่าบัวขาวค่ะขอบคุณค่ะ
สักประโยคนึงนะคะ เอ่อคุณบัวขาวคะ นายแมนมากค่ะ